พี่น้องมาเจอกันตอนเย็นอีกแล้วจ้า เมนูเด็ดๆวันนี้เมนูผัดกะเพราหมูป่าได้กินยังพี่น้อง มาเลยพี่น้องเอาล่ะ อืม เตาถ่านก็ต้องใจเย็นหน่อยนะพี่น้องเนาะแต่เตาถ่านนะทำกะเพราอร่อยพี่น้องใจเย็นหน่อยเนาะ พี่น้องเอ้ยกินตลบสามบาทเจ็ดบาทเลยอ้าวสูตรยายเดือนก็ใส่หลายเจ็บหลายตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะพี่น้องเนาะ น้ำปลา โคเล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 อู้ นานแล้วไม่ได้กินกะเพราหมูป่าพี่น้องเลย พอผัดมันเขานั่นแหละก็ใส่น้ำเพิ่มหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมูป่ามันจะเหนียวกว่า หมูบ้านเองเนาะเพราะว่าหมูป่ามันหนังมันจะเหนียวพี่น้องแดงก็ที่ใส่น้ำ ทิ้งไว้สักครู่นึงจ้ะ ฝาไว้สักครู่นึงเนาะเดี๋ยวค่อยมาคน ประกันความอร่อยยายเดือนว่าอร่อยก็ต้องอร่อย